เสพข่าวเล่าเรื่องตอน รวมเรื่องเล่าแม่โจ้ ตำนานเล่าขานในรั้วเขียวขจี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เสพข่าวเล่าเรื่อง วันนี้แอดมินได้หยิบยกเรื่องราวในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ มาเล่าสู่กันฟัง ในช่วงสีสันการรับน้อง เจ็ด วัน จะมีเรื่องราวอะไรบ้างนั้น ไปฟังกันครับ ความเชื่อ หนึ่ง ลูกแม่โจ้ยึดถือคำกล่าวที่ว่า เลิศน้ำใจ วินัยดี เชิดชูประเพณี สามัคคี อาวุโส เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่า ลูกแม่โจ้มีความนับถือกันในเรื่องของระดับอาวุโส มาก่อนเป็นพี่ มาทีหลังเป็นน้อง มาพร้อมกันเป็นเพื่อน ขึ้นชื่อในเรื่องของความสามัคคี และการเชิดชูประเพณี และมีประเพณีที่สืบเนื่องกันมาอย่างช้านาน สอง ศาลเจ้าแม่โจ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของนักศึกษาแม่โจ้ ตั้งอยู่หน้าทางเข้ามหาวิทยาลัย หลายคนชอบมาบนบานให้สอบผ่านไม่ F ไม่ I แต่มีข้อห้ามในการไหว้อยู่ว่า ห้ามคนที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาไหว้ศาลเจ้าแม่โดยเด็ดขาด สาม ลูกแม่โจ้ไม่ข้ามรั้วมหาวิทยาลัย เดี๋ยวจะเรียนไม่จบกัน เป็นกุศโลบายจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เพื่อป้องกันไม่ให้มีการปีนรั้วมหาลัย ประตูมหาวิทยาลัย ออกไปเที่ยวในยามวิกาล เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ หรือการเกิดอุบัติเหตุกับรุ่นน้อง สี่ เก็บของแดงวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด ตำนานเจ็ดเดือนเจ็ด ให้เก็บของแดงทุกอย่างที่มีในห้อง บ้างก็ติดกระดาษหน้าห้องว่าห้องนี้ไม่มีสีแดง ห้องนี้เต็มแล้ว บางตำนานก็เล่าขานกันว่า มีขบวนแห่เดินผ่านมาในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด และห้ามแอบดูโดยเด็ดขาด บ้างก็ว่าต้องนอนก่อนเที่ยงคืน แต่ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าที่รุ่นพี่ใช้มาแกล้งรุ่นน้องกันรุ่นต่อรุ่นก็เป็นได้ อยากรู้ต้องมาเรียนเอง คำคุ้นหูที่น้องใหม่มักจะได้ยินจากรุ่นพี่ แอดมินก็เป็นศิษย์เก่าแม่โจ้เหมือนกัน เลยจะหยิบยกวลีคุ้นหู อยากรู้ต้องมาเรียนเองให้ฟังกันครับ ในสมัยอดีตนั้น แม่โจ้ขึ้นชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีการรับน้องโหด และจริงจังมาก ถึงขั้นปิดมหาวิทยาลัย เจ็ดวันเจ็ดคืน เพื่อทำการรับน้อง และไม่ให้มีการเล่าถึงการรับน้องให้ใครฟังเด็ดขาด ทำให้มีแต่เด็กแม่โจ้เท่านั้นที่จะรู้ เลยเป็นที่มาของวลีที่ว่าอยากรู้ต้องมาเรียนเอง รับน้อง เจ็ด วัน แม่โจ้ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีการรับน้องนานที่สุด เพราะใช้เวลาถึง เจ็ด วันในการรับน้อง โดยแต่ละวันของการรับน้อง ก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป มีกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์สำคัญที่แอดมินจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังก็คือ หนึ่ง การวิ่งป้าย การวิ่งป้าย คือการวิ่งออกกำลังกายในยามเช้า โดยมีรุ่นพี่พารุ่นน้องวิ่งภายในมหาวิทยาลัย พร้อมกับแวะท่องปรัชญาและอัตลักษณ์ลูกแม่โจ้ บอกเลยว่าเหนื่อยหอบกันสุดๆ สอง เข้าโดม เข้าโดมคืออะไร เข้าโดมคือส่วนหนึ่งในกิจกรรมการรับน้องแม่โจ้ โดยที่ลูกแม่โจ้ทุกคนจะรวมตัวกันในหอประชุม เพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน มีทั้งความสนุก ความตื่นเต้น และเรื่องให้เซอร์ไพรส์ตลอดเวลา แอดมินบอกเลยว่าปวดคอกันทุกวันเลยทีเดียว สาม วิ่งสันทราย ประเพณีวิ่งสันทราย การวิ่งจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ไปตามถนนเส้นสันทรายสายเก่า จนถึงอำเภอสันทราย เพื่อเป็นการฝากเนื้อฝากตัวกับชุมชน และบอกว่าลูกแม่โจ้อินทนินช่อใหม่ได้มาแล้ว และตลอดสองข้างทางจะมีชาวบ้านรุ่นพี่ศิษย์เก่ามาแจกน้ำขนมอาหารเต็มสองข้างทาง เพื่อเป็นการต้อนรับน้องใหม่ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นชวนยิ้มตามกันเลยทีเดียวครับ สี่ วันคลอด สว่างคาตา กิจกรรมวันคลอดคือวันสุดท้ายของกิจกรรมการรับน้อง หลังจากวิ่งสันทรายมาแล้ว เป็นการจำลองอันหนึ่งว่าเป็นการต่อสายสะดือของน้องใหม่ที่กำลังจะออกมา โดยการต่อแถวยาว จับเข็มขัดกันไว้ให้แน่น และเดินตามกันไปจนสุดทาง แอดมินจำได้ว่าได้ถามรุ่นพี่คนหนึ่งว่ากิจกรรมนี้จะสิ้นสุดเวลากี่โมง คำตอบที่ได้รับคือยันเช้า ในตอนแรกแอดมินไม่เชื่อว่ากิจกรรมนี้จะถึงเช้าจริง จนพอจบกิจกรรมก็ได้เห็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ขึ้นยามเช้าขึ้นมาจริงๆ พร้อมกับคำพูดจากรุ่นพี่ แม่โจ้รับน้องทั้งปีนะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวการรับน้องของแม่โจ้ในอดีต ปัจจุบันการรับน้องของแม่โจ้ได้มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย แต่สิ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ คือบรรยากาศความอบอุ่นของการต้อนรับน้องใหม่ จากพี่สู่น้องอินทนินช่อใหม่ครับ สุดท้ายนี้แอดมินในฐานะศิษย์เก่าแม่โจ้ ขอยินดีต้อนรับน้องๆว่าที่อินทนินช่อที่ เก้าสิบ ขอให้น้องๆมีความสุขกับรั้วมหาลัยแห่งนี้ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
ชัยโย พวกเรา